หูเที่ยวขวัญนาคเจ้าหูเหนียวชายหญิงควายมาสามือนี้วันนี้มาสามาคล้องพระไตรของเจ้ามาสามาฉันขวาดของเจ้าโนนาคโนมาสามาปฏิบัติเสขิยวัตรของเจ้าโน นาคโน เพิ่งตีมีทั้งท่าสาท่าสีข่อยขามีทั้งสร้างมาเล่นง่วงควายมีทั้งลูกหลานเล่นหลอดปัดกอดซ้ำกันมาผ้าขวัญดาแต่งแล้วถ้วยแก้วและขันทองของนิดาทุกเยืองเครื่องไข่ใส่ใน พาน มาลาห้องห่วงเฮา เอิ้นขวัญเจ้า ให้เรามาเอิ้นว่า มา เด้อ ขวัญนางเจ้าตกใจควายมาสามือนี้วันนี้ขวัญนางเจ้าไปถือกำเนิดที่ทางไกลควายมาสามือนี้วันนี้ขวัญนางเจ้าหูไตทางบนอุลหูนูเที่ยวขวัญนางเจ้าหูเหนียวชายหญิงควายมาสามือนี้วันนี้มาคล้องผ้าไตรของเจ้ามาฉันข้าวบาทของเจ้าโนนาคโน มาปฏิบัติศีลห้าของเจ้ามาปฏิบัติศีลแปดของเจ้าโนนาคโนมาปฏิบัติศีลสิบของเจ้าโนนาคโน มาปฏิบัติศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดโน นาคเออเออ เออ เอย เจ้าไปเล่นน้ำเท้านกเขาเจ้าเว้าน้ำนางนกกระจอกเจ้าไปหยอกผงนกอินทรีขวัญเจ้านี่ไปเป็นเพื่อนเอินขวัญเจ้าตื่นตกใจขอให้มาสามือนี้วันนี้มาศึกษาธรรมวินัยมีแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นอไข่แจ้งฮอดให้เจ้าฮอดโซดานอนาคนอเอินว่ามาเด้อ มาปฏิบัติพระปฏิโมกข์ของเจ้าโนนาคโน มีปาลสิกสีสังฆาทิเศษสิบสามอานิยตสองนิสกีปาจิตติสามสิบปาจิตติเก้าสิบสองปาติเทสนียสีเสขิยวัตเจ็ดสิบห้ารวมได้สองร้อยสาวนับอธิกรณ์สมถะเข้าพร้อมเป็นสองร้อย ยี่สิบเจ็ดเนาะเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะองค์สมเด็จเพิ่นว่าไว้ เอาตนเข้า สู่วัดว่าสู่วัดว่าเอิ้นว่า มาเด้อ มาฮอดแล้วมาทัดดอกบัวละพันมาท่าจันมั่นพี่น้องเจ้าแต่งไว้มารับดอกไม้การเกตสวยรวยมวยบ่เย้าให้เจ้ามาใส่ซองพึ่งตีบ่าวพี่น้องบ้านใต้คอยหาเจ้าแล้วธิดาบ้านเหนือคอยเพิงเจ้าแล้วเพื่อนนักใหม่เพิงเจ้า บุญกวง อยู่ในธรรม ชัยยตุภวัง ชัยมังคาลัง นักขียันติ มะอาอุ อายุจวันโนสุขังพลัง จุบทอนีดีทวน ควรก็มา ควรก็มี เออเออ เออ เออ เท่า วัน เธอ